และหลังจากการบริหารจัดการจากผู้บุกเบิกฮิหรือว่าในตอนนี้เป็นเจ้าเมืองฮิไปแล้วเขาได้บริหารจัดการหมู่บ้านให้ชาวเมืองทั้งหมดนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากแต่ปัญหาได้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเขานั่นก็คือตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะโซนอยู่อาศัยของเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยและภารกิจที่เราเนี่ยกำลังทำอยู่นั่นก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องมีการ unlock นะเกี่ยวกับ route หรือว่าเส้นทางการค้า เส้นทางการค้า plank นะฮะหรือว่าไม้แปรรูปนั่นเองนะซึ่งสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำมีอะไรบ้างครับผู้ชมฮะเขาบอกให้เราเนี่ยทำการเปิดไปที่ Royal Book นะฮะตรงนี้นะด้านขวาบนตรงนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไปที่ Trade Route ตรงนี้หรือว่าเส้นทางการค้าและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำการเปิด เราต้อง unlock ด้วยไม้แปรรูป20อย่างนั้นเหรอเนี่ยที่ไหนเนี่ยนอตบุรีนะฮะหรือว่านนทบุรีของเราจะไม่น่าใช่นะนอตบุรีฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกที่นอตบุรีในการเปิดเส้นทางการค้าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บ plank ก่อนซึ่งในตอนนี้เนี่ยคนงานของเราเนี่ยกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นนะก็มีการเอาไม้เนี่ยมาทำการเลื่อยนู่นนั่นนี่นะฮะแปรรูปออกมาเป็น plank แล้วก็เอามาเก็บที่โกดังสินค้าของเราซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยรอให้มันครบสัก20 อันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการเปิดเส้นทางการค้ากันส่วนในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างอื่นมีอะไรบ้างฮะเราก็จะมาดูนะว่าโซนอยู่อาศัยของเราเนี่ยสามารถขยายไปตรงอื่นได้หรือเปล่านะซึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าขยายมาตรงนี้มันจะกินพื้นที่ของเหมืองหินใช่ปะ ฉะนั้นก็ไม่ควรขยายไปหรือว่าเอ้ยขยับมาตรงนี้ได้ปะ ผมคิดว่าถ้าขยับมาตรงนี้นิดนึงเนี่ยมันก็ อาจจะได้ก็ได้นะเนี่ยอาจจะได้บ้านอีกสักหลังนึงอ่ะก็ หลังนึงก็ยังดีฮะก็กดผิดเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะเพิ่มบ้านได้อีกสักหลังหนึ่งนะฮะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ครับคุณผู้ชมฮะก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างฮะตอนนี้เนี่ยนอกจากรอไม้เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเอาละทุกคนเร่งมือเข้าสิ่งที่เราต้องการคือไม้แปรรูปเข้าใจไหมทรัพยากรไม้มีไม้แปรรูปกลางมาตอนนี้มี15นอกเหนือจากนั้นหินของเราก็เดี๋ยวนะตอนนี้คนงานเหมืองหินของเราเนี่ยนะฮะมี1คนถ้วนนะก็เราไม่ได้ใช้หินเท่าไหร่นะจริงไหมก็มีเท่านี้แหละเตาะเข้าไปเตาะเข้าไปนั่นแหละดีมากเลื่อยเตาะเสร็จเลื่อยเอามาเก็บดีมากทุกคนทำงานได้ดีเป็นที่สุดและเดี๋ยวเรานั้นจะ unlock นอตบุรีนะฮะเป็นไงเรียบร้อยฮะในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีการปลดล็อกเส้นทางการค้าซึ่งมันนั้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างกันละเนี่ยฮะเส้นทางการค้าที่เราซื้อเนี่ยจะมีบอกเลเวลนะฮะแล้วก็มีบอก volume นะฮะ volume เนี่ยก็เหมือนเป็นปริมาณสูงสุดที่เราเนี่ยสามารถซื้อขายได้ก็25นอกเหนือจากนั้นนี่อันสุดท้ายเนี่ยปริมาณที่จะอัปเกรดหรือว่าเราเนี่ยจะต้องเอาของใส่เข้าไปเพื่อให้ volume เนี่ยมันอัปเกรดคือเราเนี่ยสามารถ trade ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผู้ชมฮะทำไมมันดูวุ่นวายจังเลยเนี่ยฮะเจ้าเมืองเราจะต้องเป็นพ่อค้าด้วยอย่างนั้นเหรอและมาดูสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำได้กันบ้างครับผู้ชมฮะสิ่งที่เราเนี่ยสามารถซื้อจากพวกเขาเนี่ยก็มีพวกเครื่องมือมีพวกผ้านะฮะแล้วก็มีเบอร์รี่นู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็มีเบอร์รี่หมักด้วยนะแต่เราเนี่ยอาจจะต้องมีเงินในการแลกเปลี่ยนนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยสามารถขายเขาได้มีอะไรบ้างฮะมีชีสนะฮะมี polished stone นะฮะ polished stone เนี่ยน่าจะเป็นพวกหินขัดอะไรแบบนี้นะแบบขัดเคลือบอะไรประมาณนี้นะฮะนอกเหนือจากนั้นมี plank เราสามารถขาย plank ได้คุณผู้ชมฮะ น่าสนใจน่าสนใจแต่ภารกิจของเราคืออะไรเนี่ย ให้เรานั้นเนี่ยทำการขาย plank จากการ trade เหรอ เออ แล้วมันจะต้องขายยังไงกันเลย เจ้า Village Inventory เนี่ยก็คือที่เก็บของของหมู่บ้านของเรา ซึ่งเรานั้นเนี่ยจะต้องมาปรับแต่ง plank ตรงนี้ เราต้องขายยังไงอะ Sell everything above the value นะฮะ ก็คือถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยเราจะขาย plank ทั้งหมดที่ <laughs> เสียงตัดไม้มันดังเหลือเกิน ขอไปอยู่ตรงอื่นก่อนฮะคุณผู้ชมฮะ ก็อาจจะโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่คนขอเข้าเมืองของเราอย่างนั้นเหรอก่อนหน้านั้นฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิ The Manor House เอาละคุณทำงานได้ดีมากเลยนะบ้านเมืองของคุณนั้นเจริญก้าวหน้าไปมาก แต่สิ่งที่เขาเนี่ยอยากให้เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือ Manor House ครับคุณผู้ชมฮะหรือว่าพวกห้องโถงใหญ่อะไรแบบนี้ คือคฤหาสน์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่จำเป็นนะจริงไหมฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปสร้างทีหลังแต่ก่อนหน้านั้นฮะขอกลับไปที่ Royal Book ตรงนี้ก่อนนะ ขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมกันหน่อยนะกับการขายของเผื่อว่าใครเนี่ยที่เล่นตามเนี่ยจะได้ทำการขายถูกนะ ซึ่งเราเนี่ยกดตั้งตรงนี้ไว้ เราจะทำการขายทุกอย่างที่ มีเหนือกว่า 10 ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เก็บ plank ไว้ 10 นะ ถ้ามันเหลือมากกว่านั้นเนี่ยให้ค่อยส่งขายนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยขายไปทั้งหมดเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรใช้งานนั่นเองแต่ภารกิจของเราในตอนนี้ฮะเขาบอกให้เราเนี่ยทำการขยายอาณาเขตของเรา ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะได้ขยายอาณาเขตอันยิ่งใหญ่ของเราออกไปซึ่งเดี๋ยวนะ เฮ้ย ถ้าเราขยายออกด้านขวาตรงนี้นะคุณผู้ชมฮะ เราจะได้แบบพื้นที่ริมน้ำนะเว้ย ใช่ปะ เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็มีพื้นที่ริมน้ำมันช่างดูเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจยิ่งนักแต่แม่ต้นไม้เยอะขนาดนี้ถ้าเราเนี่ยรื้อต้นไม้ตรงนี้ออกมันก็ดูน่าเสียดายแต่ถ้าได้ริมน้ำเนี่ยเราก็จะมีอาหารการกินเยอะแยะแต่ตรงนี้เบอร์รี่มันเยอะอยู่แล้วไงแต่ถ้าเราเนี่ยขยายมาด้านซ้ายตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเราจะมีที่โล่งเยอะแยะเราอาจจะสามารถปลูกบ้านที่อยู่อาศัยได้เพิ่มเติมหรือว่าถ้าเราเนี่ยลงมาด้านล่างโอ้โหพื้นที่ตรงนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะแต่มันเป็นเหวเลยปะเนี่ยฮะคือมันติดน้ำก็จริงแหละแต่มันเป็นเหวนะฮะเราน่าจะใช้พื้นที่บริเวณนี้ไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ามันใช้ได้วะแต่พื้นที่มันใหญ่มากเลยนะใช่ไหมหรือว่าถ้าเราเนี่ยขึ้นมาบริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ใหญ่เหมือนกันก็น่าสนใจทำไมมันน่าสนใจทุกที่เลยวะเนี่ยให้ตายสิฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเรานั้นเนี่ยลองมาเลือกตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันมีน้ำด้วยถึงแม้ว่ามันจะเป็นหุบเหวก็ตามแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราค่อยขยายขึ้นมาตรงนี้ก็ เอากว้างๆไว้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะ และในตอนนี้เราก็ปลดล็อกพื้นที่แห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ monument นะฮะหรือว่าเป็นพวกอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์อะไรพวกนี้เหรอ ใช่เหรอเขาบอกว่าการสร้างพวก monument เนี่ยหรือว่าอนุสาวรีย์เนี่ยมันจะเป็นพวก building ที่เรานั้นเนี่ยสามารถปรับแต่งได้คุณผู้ชมฮะมี multi-part building ก็คือมีชิ้นส่วนหลายๆส่วนใช่ปะเห็นปะเห็นตัวอย่างปะก็คือเราเนี่ยสามารถแบบเลือกแล้วก็ปรับแต่งได้ดูน่าสนใจเหมาะแก่การเป็นManor House ใช่ไหมเราต้องสร้าง Manor House ใช่ไหมภารกิจคืออะไรเนี่ย Manor House อยู่ใน progress menu นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาและจะต้องมีโถงขนาดใหญ่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมี tool นะฮะใส่เครื่องมือเหรอ ใส่เครื่องมือเข้าไปใน warehouse นะฮะฉะนั้นเนี่ยเรากดนี่เลยใส่เข้าไปเลยฮะเสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องมีการซื้อเครื่องมือเนี่ย มาด้วยนะฮะซึ่งเราเนี่ยได้เปิดเส้นทางการค้าไปแล้วใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องซื้อ เครื่องมืออันนี้ใช่ไหมเราจะซื้ออันนี้เราจะซื้อจนกว่าสินค้าในคลังของเราเนี่ยจะมีเครื่องมือถึง10ก็แล้วกันนะคิดว่าถ้ามีเยอะกว่านั้นนี่มันอาจจะเปลืองเกินไปนะจริงไหมใช่ปะหรือว่าต้องมีเยอะกว่านั้นแต่ เรามีตั้ง36ฉะนั้นเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับคุณผู้ชมฮะส่วนในตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมาขยายเราได้อาณาเขตมาใช่ปะนี่เลยฮะที่อยู่อาศัยของประชากรของเราเนี่ยจะต้องมีการขยายตัวกันสักหน่อยแล้วโอ้โหมันแน่นเอียดอย่างนี้ และประชากรของเราจะเดินมาฝั่งนี้ยังไงวะเนี่ยหรือว่าเราควรจะจะกดผิดหรือว่าเราเนี่ยควรจะมีโซนตัดไม้ตรงนี้เพิ่มเติมวะ ใช่ปะควรจะมีไหมคิดว่าควรจะมีไหมคุณผู้ชมฮะจริงๆมันก็ควรจะมีแหละจริงมาแล้วเดี๋ยวนี่เลยขยายมานี่เลยฮะคุณผู้ชมมาที่อยู่อาศัยแล้ว ริมผาตรงนี้ริมผาตรงนี้ไม่น่าได้มั้งเอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคิดว่านะฮะน่าจะได้เท่านี้แหละและเดี๋ยวเราเนี่ยย้อนกลับมาสร้าง Manor House ของเรากันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ Manor House เหรออันนี้เป็น Food Product อันนี้ Resource ไม่ใช่ละ อยู่ไหนวะอ๋อเราต้องทำการเรียนรู้ก่อนฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกให้เราเนี่ยอ๋อนี่ไง Manor House อยู่นี่ Kingdom เหรอ Castle เอ้ยปราสาทละคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าภารกิจของเราคือ Manor ฉะนั้นเนี่ยเราจะปลดล็อกเจ้านี่นะใช้25เหรียญนะแต่ถ้าเราเนี่ยปลดล็อกปราสาทใช้เท่าไหร่วะ ถ้าเราจะปลดล็อกปราสาทแต่เดี๋ยวนะแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนที่เราเนี่ยเลือก map ในการเล่นนะฮะเขาจะไม่ให้เราเนี่ยทำการสร้างปราสาทหรือว่าโบสถ์นะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะสร้างนะจริงไหมใช่ป่ะมันก็ไม่มีให้อัปเกรดด้วยนะในตอนนี้น่าจะเป็นเงินของเราหมดนะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาละ ถึงเวลาแล้วสินะกับ Manor House เอาไว้ไหนดีวะเนี่ย ก่อนอื่นเลยนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ Great Hall ของเราเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างฮะ Manor Hall ใช่ไหมManor Hall ขึ้นมาก่อนเลยตรงทำไมเป็นสีแดงวะอ๋อวางได้ฮะคุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากนั้นมี Manor Tower แล้วก็มี Short Chimney นะฮะ Chimney เนี่ยน่าจะเป็นพวกปล่องไฟอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะก็มี Heavy กับ Short ซึ่งแต่ละอันนั้นเนี่ย มันจะมีการใช้ทรัพยากรที่แตกต่างกันด้วยนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีแล้วเดี๋ยวนะ บ้านไม่มีประตูอย่างนั้นเหรอหรือว่าต้องสร้างประตูขึ้นมาเองใช่ไหมเนี่ยให้ตายสิทำไมมันดูวุ่นวายเหลือเกินฉะนั้นเนี่ยเลือกมาเลยครับคุณผู้ชมฮะ Simple Manor Entrance นะหรือว่าเป็นทางเข้าปกติหรือว่าเอาเป็นทางเข้าขนาดใหญ่ดีไหม อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะถ้าเราเนี่ยเป็นทางเข้าขนาดใหญ่มันก็จะดูแบบเหมาะสมกับฐานะของเราแต่ด้วย ทรัพยากรเดี๋ยวนะเฮ้ยมันต่างกันนิดเดียวเองปะแต่มันก็ใช้หินเยอะนะเอาทางเข้าเล็กก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันแล้ว ว่าเราวางด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ฉะนั้นเนี่ยหมุนบ้านก่อนนะคุณผู้ชมฮะนี่ถ้าเราหมุนมาทางนี้เราจะสามารถวางทางเข้าไว้ด้านขวาตรงนี้น่าจะสวยกว่าใช่ไหมสวยแบบนี้แล้ว อย่าบอกนะว่าแต่งสีได้ด้วยนะเอาแล้วคุณผู้ชมฮะ มองเห็นไหมเนี่ยฮะมันก็มองไม่เห็นใช่ไหมเอาสีเดียวกับหลังคาตัวหลักดีกว่าคุณผู้ชมฮะตอนนี้มีทางเข้าแล้วอันนี้อะไร Visitor Location Visitor เนี่ยก็เหมือนกับผู้เยี่ยมชมใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีอ๋อให้เขามาทางไหนอะจะมาทางไหนก็ต้องมาทางเข้าสิใช่ไหมน่าจะต้องมาทางเข้าเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะแล้วนอกจากปล่องไฟแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมฮะมีส่วนเป็น major โอ้โหมันเหมือนเป็นปราสาทอีกหลังนึงเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปฮะแล้วก็ boudoir อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแปลว่าอะไรแต่มันน่าจะเหมือนเป็นแบบส่วนขยายของบ้านของเราเพิ่มเติมมาแล้วก็มีอันเล็กๆตรงนี้อีกซึ่ง มันจะเป็นไหมวะมันใช้ทรัพยากรเยอะนะเนี่ยใช้ plank ตั้ง9เนี่ยคุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังใช้หินแล้วก็เครื่องมือของเราด้วยฉะนั้นเนี่ยมีแค่ทางเข้าก็พอไหมแต่ Simple Passageway เนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนโถงทางเข้าทางเดินอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะมันดูสวยดีเหมือนกันนะถ้าเราเนี่ยเอามาวางไว้ตรงเดี๋ยวนะมันหมุนยังไงวะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบขยายให้มันใหญ่โตอลังการงานสร้างได้ก็เป็นได้แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรา เอาออกก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะดูมัน มันไม่จำเป็นกับเราขนาดนั้นเลื่อนไปด้านขวาตรงนี้มีรั้วด้วยฮะคุณผู้ชมฮะนี่เอา stable มาแทนดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะเป็นพวกคอกม้าเผื่อว่าแบบ visitor หรือว่าตัวเรานะเนี่ยแบบขี่ม้ามาเฮ้ยนี่เลยที่บอกสภาพอากาศบอกทิศทางลมเป็นน้องไก่หนึ่งตัวนะก็อ่ะสร้างมาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าใช้ทรัพยากรเยอะแค่ไหนนะทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าใช้ plank 49แล้วก็หินทั้งหมด20นะคุณผู้ชมมาแล้วก็เครื่องมืออีกทั้งหมด8นะซึ่งเครื่องมือเนี่ยเรามีแล้วหินของเราก็มีพอนะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือน่าจะเป็นพวก plank ฮะและเมื่อเรารู้ว่าเราใช้ทรัพยากรไม้เยอะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องมีพื้นที่ในการตัดไม้เพิ่มเติมนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะ lumber camp เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเพิ่มมาไว้ตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ฮะจริงไหมใช่ป่ะเพราะว่าเราเนี่ยรับประชากรมาเยอะในตอนนี้ก็มีว่างงานถึง4คนฉะนั้นเนี่ยก็เอามาตัดไม้เพิ่มเติมตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะ หรือว่าเราควรจะเอาไปตัดไม้ใกล้ๆตรงนี้วะ ในเมื่อเรามีโรงเลื่อยไม้ตรงนี้เราก็ควรไปตัดไม้ใกล้ๆถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้มันดูไม่แล้วเราวางไว้ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ รื้อทิ้งไปไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราเนี่ยสร้างไว้ใกล้ๆกันแล้วกันนะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยประชากรของเรามันเดินไกลเนี่ยการก่อสร้างหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช้าไปด้วยนั่นเองก็ อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะได้อยู่สร้างไปเลยฮะและเดี๋ยวเราก็จะ ต้องมีการปลูกป่าด้วยใช่ไหมเมื่อเราเนี่ยมีการรื้อทิ้งนะฮะเราก็จะขยาย woodcutter ของเราเนี่ยมานี่เลยนี่เลย ขยายมา โซนเนี้ยเอาให้มันเต็มที่ไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะให้มันทับกับที่อยู่อาศัยไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยไม่ต้องการต้นไม้อยู่แล้วนะฮะใช่ปะ เพราะว่าเขามีการปลูกเห็นไหมเขามีการปลูกต้นไม้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกมั้ง และนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องมีการนะฟื้นฟูป่าของเรากลับคืนมาด้วยนะ หลังจากที่เราเนี่ยมีการตัดต้นไม้ออกไปนะจริงไหมพื้นที่ไหนที่มีการตัดต้นไม้เราจะต้องมีการฟื้นฟูกลับคืนมาเข้าใจไหมโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาที่เหลือก็เป็นการยัดคนงานใส่เข้าไป เพื่อให้คนงานว่างงานของเรานั้น เข้าไปทำงานจุ้มปุ๊กที่นี่ และเราก็จะมีไม้มากมายในการสร้าง Manor House ตอนนี้อาหารของเราก็เริ่มที่จะลดแล้วแต่ ผมคิดว่ายังพออยู่ฮะ ไว้เดี๋ยวถ้าไม่พอเนี่ยก็เนี่ยมีคนงานเข้ามาก็เอามาเลยก็แล้วกันอ่ะใส่คนงานเข้าโกดังสินค้าของเราไปหนึ่งแล้วก็อ่ะเอาไปเก็บผลไม้เพิ่มเติมอีกหนึ่ง และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตอนนี้ฮะเราก็มีบ้านงอกขึ้นมาอีกหลังหนึ่งตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยมีทั้งสิ้น 20 คน แต่มีคนงานว่างงาน 3 คนเลยเหรอ ทำไมมันว่างงานเยอะขนาดนั้นเลยวะเนี่ยฮะ เอาไปขุดหินมีหินเยอะๆไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีแล้วถ้าโกดังเก็บหินเต็มเนี่ย เราก็เอามาใส่โกดังเก็บของยังไงล่ะ และในตอนนี้การก่อสร้างคฤหาสน์ของเรานั้นดำเนินการไปแล้วถึง 30% ด้วยกัน เริ่มเห็นเป็นโครงร่างมีการวางรากฐานนะฮะ Foundation ตอกเสาเข็มลงไปก่อกำแพงเรียบร้อยขึ้นโครงหลังคามาแล้วนะฮะ ตรงเดี๋ยวนะ ด้านข้างคืออะไร อันนี้นะคอกม้า ส่วนอันนี้ ทางเข้าใช่ มีทางเข้ามีคอกม้าแล้วก็มีโถงใหญ่มีแค่นี้ฮะ ห้องนอนยังไม่มี คือแค่นี้เนี่ยก็ใช้ทรัพยากรมากมายมหาศาลแล้วเห็นไหมดูดิ ไม้ตั้ง 49อ่ะไม้ไม่ใช่ไม้ธรรมดานะ ไม้แปรรูปอะฮะคุณผู้ชมฮะ เปลืองซิเหลือเกินนะจริงไหมและเหมือนว่าในตอนนี้ฮะการก่อสร้างของเราจะเสร็จแล้วนะเขาถามว่าเราต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมเอ้าหมดแล้วเหรอ ไม่มีคำช่วยเหลืออื่นใดเหลือแล้วสินะ เอาละ Advanced Follow นะฮะ หรือว่าเราเนี่ยได้ทำตามทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คิดว่าภารกิจของเราเนี่ยคงจบแต่เพียงเท่านี้ อย่างนั้นเหรอ ในตอนนี้เราได้บ้านคฤหาสน์ของเจ้าเมืองมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรกันล่ะเดี๋ยวฮะอาจจะไม่เสร็จเหรอเนี่ยรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะกำลังสร้างอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเสร็จแล้วอีกนิดนึงฮะ เรียบร้อยฮะในที่สุดนะฮะคฤหาสน์ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำได้ต่อไปคืออะไรอย่าลืม Comment กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปฮะส่วนในวันนี้ฮะต้องขอลาไปก่อนและใครที่อยากเล่นนะฮะสามารถไปซื้อมาลองเล่นกันได้นะสำหรับเกม Foundation นะไปก่อนนะจ๊ะ bye จ้าคลิปหน้าเจอกัน